ครับ จ่าหรอยเฮนรี่ครับ วันนี้ ได้รับการจัดกระดูกจากคุณหมอ นะครับ
เบส
หมอเบสรู้สึกว่าจาก แต่ก่อนอาจจะร่างกายเราไม่รู้ว่า มันจะ เวลาเดิน มันจะตรงหรือมันจะเอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเราไม่รู้ แต่พอได้รับการจัดแล้วรู้สึกว่า จาก บางครั้ง เมื่อสักปีนี้เนี่ยอาจจะมีบางบางวันอาจจะมีรู้สึกปวดปวดหัว รู้สึกว่าตอนคุณหมอจัดกระดูกแล้วมันมันโล่งไปถึงถึงหัวเลย ก็มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นและร้อนวูบ ถึงหน้า ก็รู้สึกว่า เหมือน ร่างกายเราได้ เลือดได้ ไหลเวียนไปทั่วร่างแล้วตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าดีได้ ได้ ชีวิตใหม่ได้ ความ จากที่เรา ใช้ชีวิตมา หลายหลายปีโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันอาจจะเพลี่ยงพล้ำตอนไหนเราไม่รู้ อาจจะมี ไหล่ทรุดหรือขาทรุดแต่ว่ามาถึงตรงนี้มีความมั่นใจว่าได้เลือด ได้ไหลเวียน ตามสัดส่วนโครงกระดูกเราได้ถูกต้องนะครับ ก็ หน้าเนื้อเริ่มจะ รู้สึกร้อน ขึ้นนะครับ
ตอนนี้เหลืออายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้น่าจะ กลับมาเหลือสิบแปดปีเหมือนเดิมนะครับ
ตาสว่างขึ้น
ตาตาตาดีขึ้นดีขึ้นครับ ขอบคุณหมอเบสมากครับเยี่ยมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ